โอ้ ปกติแม่เขาคุยอะไรลับหลังกับเรา
ไว้มองหน้าอีตีแล้วกูเขินอีบ้า
เออจ้องไปจ้องไป
ไม่เขินอีบ้า
เจ็บต้อง
เจ็บแล้ว
ไม่ไหว
ไม่ได้อ่ะ
แต่ครั้งแรกที่รับบทตำรวจนะพี่มดตำรวจตัวนี้เขาจะมีความกวนๆผมยังไม่เคยแบบนี้เลยส่วนใหญ่จะเป็นบทคล้ายๆแบบอย่างตีอย่างเงี้ยครับโอ้ยนั่งดูนั่งดูตีแล้วแบบ
ไม่ใช่นั่งดูแกอยู่อีบ้าอีแก
หันหน้าไปมองแจมแต่ตาเธอแหละ
อ๋อมีเลี้ยวมีเลี้ยวเหรอ
พลิก character ทุกอย่างที่เราเคยเล่นมาหมดเลย
ค่อนข้างพลิกเลยมาเล่น comedy มากขึ้นไม่ได้ไปทางทรงพระเอกแล้วก็คือเล่นเอาฮาสุดไปเลย
คือเด็กช่องวันทุกคนจะเติบโตมาในแบบเราเล่นแต่ดราม่ามาตลอดเวลาเราไม่เคยขำแบบนี้เราไม่เคยหัวเราะแบบนี้หรือเราไม่เคยมอบรอยยิ้มแบบนี้ในละครแบบนี้อะไรเงี้ย
อีกหนึ่งผลงานคุณภาพจากช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ทาง oneD Original กับซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดฆาตกรรมจำไม่ได้ The Tipsy Mystery นะครับซีรีส์ comedy นะครับผมที่ผสมสารทั้งความลึกลับสืบสวนสอบสวนจนกลายเป็นรสชาติที่สนุกสนาน แล้วก็กลมกล่อมลงตัวมากๆแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆนะครับเรื่องราวของซีรีส์จะเป็นอย่างไรวันนี้ต้อนรับเลยทีมนักแสดงจากซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ The Tipsy Mystery ทั้งสามท่านนะครับผมนะวันนี้มาเรียบร้อยแล้วน้องเหน่งนะครับแล้วก็น้องตรีและน้องแจมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอคุณแม่แป๊บนึงนะ
แม่แอปไปฉี่นิดนึงล่ะ
คุณแม่น้ำเดิน
แม่ตื่นเต้นเจอหนุ่มๆเออแม่คุยเรื่องเครียดมาทั้งวันไง
เราอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ
ได้เลย
สิไอ้หนู
สบายนะครับผม
เพิ่งจบ
เพิ่งจบไปสาม อี พี
ครับ
สาม อี พี
เพิ่งจบเพิ่งจบ อี พี สามเมื่อกี้เลยครับ
เมื่อกี้เลย feedback เป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เอาไปที่เหน่งก่อน
ก็ผมว่าหลายๆคนอ่ะครับแม่
โอ้ มีฮัก
เอเนจีมา
ที่บอกให้ชมบอกให้บอกชมแกทำไงได้ให้น้องตีมาผ่านนี้ไม่ทำให้พี่ไม่ได้มาสามเดือน
ไม่พี่บอก
สี่เดือนแล้ว
บอกปุ๊บผมก็มาเลยนะ
มีอะไรจะบอกตีไหนๆตีก็อยู่ข้างเคียงกับแม่ตรง
โอ้ยบอกกันตลอด
บอกตลอดจ้ะ
บอกออกสื่อหน่อยสิล่ะว่าปกติแม่เขาคุยอะไรกับเราลับๆหลัง
ฉันแบบอ๋อด่าคนอื่นค่ะด่า
ไม่ได้ถามแม่นะอันนี้ถามคุณตีนะปกติแม่เขาคุยอะไรลับหลังกับเรา
ไว้มองหน้าอีตีแล้วกูเขินอีบ้า
แม่แต่วันนี้คนไม่มานะแม่นะ
เป็นพี่ที่ดีเลยเป็นพี่ที่ดีปกติ
อีกคนมันไม่ยอมมาไม่รู้นะ
เขินมองตาอีตีแล้วเขินเอา
คุยทุกอย่าง
มึงสัมภาษณ์กับอีปองค่ะอีบ้า
มองหน้ามองหน้าตีมองหน้าแม่สิบวิขอสิบวิ
คนอื่นจะมอง
ขอสิบวิ
ตีมองหน้าแม่เลยสิบวิ
มอง
ตาหวานตาหวานตาหวานตี
สิบวิ
เออจ้องไปจ้องไป
ไม่เขินอีบ้า
เจมต้อง
เจ็บ
แล้ว
ไม่ไหว
ตีไม่ได้อ่ะ
ปูนนี้ก็ยังรักโลกหลงคือปงไม่ตกเข้าใจไหม
มองใคร
วันไหววันไหววันไหว
มองไม่ได้จริง
นะอาผ่านไปสาม อี พี เพิ่งจบไปล่าสุดเลย
ครับ
นะครับผมนะ feedback ได้ข่าวดีมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถึงตัวยังไงบ้างเนี่ยฮะ
ก็ของผมคนจะเซอร์ไพรส์มากกว่าว่าแบบว่าไม่เคยเห็นเราในมุมนี้หรือว่าแบบ character แบบนี้อะไรเงี้ยครับว่าจะเป็นแบบ เอ่อคีวีนคีวีนหน่อย แล้วก็มีความฮา มีความ comedy ด้วยเรื่องนี้
ในเรื่องเราเล่นรับบทเป็น
ใช่ ก็เป็นเตอร์ครับ เป็นหนุ่มวิศวกรคอมพิวเตอร์
อ่
อ๋อเป็นหนุ่มวิศวะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับ
า
พอมาอยู่ในกับแก๊งเพื่อนอะ ไอความเป็นความเป็นการเป็นงานของเรามันจะหายไปเหมือนเหมือนกลับมาเจอเพื่อนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เห็น
อืมอืม อืม
part งานเท่าไหร่เห็นแต่ part ตลก เห็นแต่ part แบบรั่วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า comedy อย่างเดียว
เชื่อไหมว่าพี่โทรหาอีพอยว่าไงไหมอีพอย
ใช่
อ่า
มึงเล่าให้กูฟังเลยตอนจบใครฆ่า
โอ้โห
โห
จริงๆ
จบเลย
อีพอยมันไม่บอกจนถึงตอนนี้มันก็ไม่ยอมบอกเป็นใคร
อ่าฮะ
ไม่ได้มันเป็น mystery ไงเขาก็บอกอยู่ตามชื่อเหน่งไหวเหรอเจอแต่คนแบบเละๆเทะๆอย่างนี้เลยอ่ะในกงใน
เออ
หืม
กองอย่างเงี้ย
ฮะพวกผมเหรอ
หมายถึงว่าเขาสู้กันตายเขาเล่นกันเละเลยอ่ะไหวเหรอ
พี่นี่เป็นตัวคิดมุกของกอง
ไอ้
จริงๆแล้วเนี่ยมันขัดมันเป็น
เนี่ยอ๋อเหรอ
contrast มากความขัดแย้งระหว่างหมอกับเหน่งเนี่ย
อ่า
มากๆเลยคือเรื่องนี้เหน่ง
เออ
อ่าฮะ
ใส่สุดมาก
โอเค
เพราะว่าผมทำการบ้านนานไงคือ
ซึ่งอย่างที่พี่บอก
ยังไง
character มันไกลตัวมากหนึ่งก็เลยต้องทำการบ้านประมาณปีกว่า
มันไกลตัวยังไงปกติหมอหมออย่างนี้คือเป็นหมอรักษาสัตว์ถูกต้องไหมลูก
เป็นสัตวแพทย์
ครับผม
เป็น
ครับ
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์
อ่
สัตวแพ
สัตวแพทย์
ถูกต้องไหมล่ะ
า
ทย์ใช
สัตวแพทย์ครับ
นะ
่
แต่อันนี้เป็นวิศวะ
ฮะ
ก็ก็มัน
ไม่
ก็ไม่ได้
ที่จริง
ไม่ไม่อาชีพแบบเป็นอาจจะเป็นแค่ตัวกำหนดว่า
ต่าง เออ
อ่าใช่ไม่ไม่ได้
อาจจะแตกต่างกัน
แต่
เกี่ยวกัน
แต่หมายถึง
character
แต่ว่า
นิสัย
อันนี้
character มัน
character อะ
ใส่จริงๆเขาเป็นยังไง
โอ้ยจริงๆ
ตลกไหมอ่ะ
จริงๆเหน่งเป็นคนตลกมากเป็นคนตลกเป็นคนง่ายๆเป็นคนแบบสบายๆชิลๆมากๆเลยเป็นความในความเป็นจริงขัดเป็นคนตรงข้ามกับหมอมากเลยที่เป็นคนซีเรียสจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ้าว
แต่แต่เพราะว่า
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
ก็ดีแล้วเออเออ
เวลาเล่นก็คือเล่นไงเวลาเวลาจริงจังคือจริงจังแต่พอว่าไปอยู่ในในเรื่องเนี่ยครับมันก็คือความแบบตรงกันข้ามกับ
ใช่ใช่ใช่
อื
เหน่งจริงๆคือแบบ
อ่
ม
ไม่ใช่เหน่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนจะเข้าใจว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเอาตัวจริงเข้ามาเล่นแต่
า โอเค
เออ
ผมบอกเลยนะพวกผมทำการแสดงจริงๆ
จริงๆแต่ก็จะพี่ยากขอน้องเหน่งนี่มาแฉครั้งแรกป่ะ
<laughs> เนียนเนียนไง
เหมือนจะเคยเคยเคย้มาแบบหลายปีแล้วพี่มด
เคยมาแล ว เคยมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่หลายปีแล้วไอ้แจมนี่มาบ่อยแล้วถูกต้องไหม
หลายปีตั้งแต่เด็กๆ ใช่
อืม
ครับประมาณสองสามครั้ง
ตีมาครั้งที่สาม
ครับผม
เอาจริงๆเนี่ยเหน่งเองจริงๆเหน่งก็คือคนจะเรียกหมอเหน่งหมอเหน่งจริงๆแล้วอาชีพที่แท้จริงของหนูเนี่ยก็คือสัตวแพทย์เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วเปิดคลินิกไหมลูก
ก็มีมีคลินิกอยู่มีคลินิก
คลินิกของหนูชื่ออะไร
ชื่อฮาโตะครับ
แล้วเข้าคลินิกบ้างไหม
เข้าเข้าบ่อยเลยช่วงนี้เข้า
อ่
จริงเหรอ
บ่อยใช่
า
หมายถึงว่าช่วงที่หนูไม่ได้รับงานแสดงหนูก็จะไปเป็นสัตวแพทย์นั่นแหละรักษา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าตอนตอนนี้ก็มีมีหลายสาขาแล้วก็เน้นมีงานบริหารด้วย แล้วก็มีเข้าตรวจเองด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่แบบเคสนัดที่รู้จักกันหรือว่าแบบเคสเพื่อนกันอะไรเงี้ยใช่
โอเค
อืม
เออเหมือนพี่เชาเคยไปสัมภาษณ์เหน่งใช่ไหม
หลังๆอ่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนาะแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้น้องสุนัขแบบ
อ่าใช่
ไปว่ายน้ำได้ด้วยนะฮะที่
ใช่ใช่ครับ
wellness ของเขา
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าน้องเหน่งเป็นคนที่แบบว่าคนเขาแชร์รูปลูกตั้งแต่ยุคแชร์รูปอะเนาะเป็นคทากร
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นคทากรของจุฬา
ครับ
แล้วตอนนั้นหมอเหน่งไปบอกนี่รูปนี้แหละคนก็แชร์กันเป็นฟุตบอล
อ๋อ
ใส่มาก
ประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่หกสิบเก้า
คทากรไม้หนึ่งเลย นะของ
ไอ้เหี้ย
พี่เน่งใส่
อายอายจังเลย
ใส่มาก
เออฟุตบอลประเพณี
มันนานมันนานมากแล้วคือมันเป็นยุคแบบว่ายุคยุคแรกยุคแรก
ฮะ
อ่าก็สิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยจากวันนั้นครับ
ฮะ
นะฮะ
จากวันนั้นสิบกว่าปีแล้วแล้วอยู่ที่ช่องวันมากี่ปีแล้วลูก
ใช่ ก็ประมาณเจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดแปดปีก็อยู่มาพอสมควรแล้วล่ะ
ใช่ ครับผม
ถูกต้องมาจนวันนี้ มา ฆาตกรรมจำไม่ได้เขาบอกพลิก
ใช่
character ทุกอย่างที่เราเคยเล่นมาหมดเลย
ใช่ผมว่าก็ทั้งสี่ทั้งสามสามสี่คนอ่ะคือเหน่งตีแล้วก็พี่พอยต์เนี่ยค่อนข้างพลิกเลย
อืม
แบบว่าเหมือนกับมาเล่น comedy มากขึ้นแล้วก็มีความแบบ ไม่ได้ไปทางทรงพระเอกแล้วก็คือเล่นเอาฮาสุดไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม ฮะ อีกหนึ่งคนน้องตรี
ครับผม
น้องตรีเองต้องยอมรับเป็นคนที่แบบไม่ค่อยขาดละครเท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
แต่เรื่องนี้เป็นหนุ่มเพลย์บอย
ครับครับ ใช่เป็นหนุ่มเพย์บอยเขา
ชีวิตจริงมันเพลย์บอยไหม
ไกลตัวเลยเหรอ
ผมผมว่าผมว่าไกลนะ
อาถาม
อ๋อเหรอ
สำหรับผมผมว่าไกล
ทำไมมันไกลยังไง
เล่นยากอะตรีตรีเล่นยากไหม
มากๆไม่ไม่ด้วยด้วยด้วยความที่เขาเป็นคนสนุกกับหัวใจเพย์บอยคือทำอะไรได้ตามอยากทำก็คือทำไม่ได้คิดถึงว่าผลข้างหน้าจะเป็นอะไรไม่ได้คิดถึงว่าอนาคตจะเป็นยังไงอยากทำอะไรทำสนุกสนุกสนุกแบบ
อ่าอ่า โอเคสนุกกับชีวิต
ไม่ได้สนใจผลตอบรับไม่ได้สนใจว่าภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวละครตัวปีมากกว่าครับ
อ่า โอเคนะฮะ
แต่ลุคภายนอกมองเข้าไปอ่ะเหมือนจะใช่เลยแหละเหมือน blend เข้ากับตัวจริงกับเรื่องละครเออเหมือนไม่พีคอะไรเลยอ่ะ
เหมือนไม่ต้องพลิกอะไรบทบาทอะไรเยอะใช่ไหม
ผมผมทำเป็น method ครับเป็น
อ๋อ
อ่
ชีตอดชีเมตชีเม
อ๋อ
า
ตตอดอยู
ใช่เป็น method เป็นวิ่ธีผมกับเหน่งจะใช้วิธีนี้กันครับ
ฮะ
อ่า
สำหรับเรื่องนี้ใช่
ไม่แต่ผมจริงๆผมไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบ
ไม่เคยเล่นใน comedy ใช่ไหม
บทอย่างนี้เลยอะครับ
เราก็ไม่เคย
ผมอ่าของผม
ของเรายังเป็นตำรวจ
ของผมยังเคยมีแต่แบบเป็นดราม่าก็ดราม่าแบบจัดๆไปเลยไงครับไม่เคยมาแบบเป็นตำรวจกวนๆเป็นแบบมาดกวนๆอะไร
อืมอืม
คือเท้าความก่อนพี่มดคือเด็กช่องวันทุกคนจะเติบโตมาในแบบเราเล่นแต่ดราม่ามา
แบบนี้เลย
อืมอืม
ตลอดเวลาอย่างเงี้ยอย่างผม
อืม
อ่าใช่ใช่
กับเหน่งเรื่องนี้ก็แบบเป็นการพลิก character จริงๆคือแบบเราไม่เคยขำแบบนี้เราไม่เคยหัวเราะแบบนี้หรือเราไม่เคยมอบรอยยิ้มแบบนี้ในละครแบบนี้อะไรเงี้ยหรือทำหน้าตาตลกตลกที่เป็นมีมแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ซึ่งก็บอกว่าเอาง่ายๆนะ
อ๋อ
ไม่ต้องมี continue เสื้อผ้าลูกเพราะเสื้อผ้าทั้งเรื่องใส่ชุดเดียว
อ๋อจริงเหรอ
มันเป็นทั้งเรื่อง
หรอ
ใช่พี่
ใช่
คือเหตุการณ์
ทั้งเรื่อง
จริงเหรอ
มันไวครับเหตุการณ์มันไว
ใช่
เหตุการณ์มันเล่าเรื่องแค่สองวัน
สองอ่าใช่สองสามวัน
อ๋อ
เออ
เท่านั้น
เขาบอกเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นอะไรที่มันเร็วมากมันจะเล่าเรื่องแค่สองวัน
ใช่
โอ้เขาตูมยิ้มเลย
ถูกต้องไหม
คอตุ่มน่าอิจฉาสุด
หรอ
สบายมาก
แล้วเขาซักแห้งไหมหรือว่าเขาก็คืออีกวันหนึ่งก็คือไม่ได้ซักอะไรหรอก
อุ้ยมาบางวันกลิ่นเหมือนเดิมเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังมีซัก
น่ารักนะ
อ่ะเด็กๆชุดเดิมนะจ๊ะ
มีซักครับ มีมี spare มี spare ให้เพราะว่าบางทีมันอาจจะเปื้อนมันอาจจะอะไรเพราะว่าเราเล่นบูบ้าง
อ่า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  อ่าฮะ
โหยเหงื่อเนาะอะไรอย่างเงี้ย
action บ้างขำบ้างเหงื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วตรีเนี่ยโตมากับดราม่าตรงๆเลยก็คือบทบาทดราม่าพนมนาคา
โหทุกเรื่องเลยครับพี่
สงครามสมรส
ครับ
ซึ่งก็สร้างชื่อเสียงเราแต่มาเรื่องนี้มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันแตกต่างคำว่าแตกต่างที่เขาดาราที่เขาจะใช้ก็ว่าพลิก character พลิก character อันนี้มันพลิกจริงๆ
ครับ ก็พลิกจริงๆเพราะว่าตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมาผมไม่เคยได้หัวเราะแบบนี้ผมไม่เคยได้ยิ้มแบบนี้แบบ
อืม
อืม
ยิ้มแบบตัวละครตัวนี้ยิ้มอะไรเงี้ยมันก็เป็นการพลิก
เออ
character จริงๆที่เราไม่ต้องเครียดกับมันเราไม่ต้องแบกอะไรมันเราไม่ต้องมี
อ่า
backstory ที่มันเยอะอะไรเงี้ยแต่เราไปสนุกกับสิ่งที่
อืม
อ๋อเพราะปกติที่ตีบอกว่าปกติรับแต่ดราม่า
ใช่ครับ
ดราม่า
หนักๆพอกล้องมาปุ๊บมันก็ต้องมาแล้ว
คือมันไม่ใช่อยู่ที่กล้องมาผมว่าผมเซตมาตั้งแต่อย่างที่ผมบอกจริงๆแล้วเราก็ใช้ method ทุกๆคนแหละครับบางทีมันมีวิธีเราเข้าไปถึงกองปุ๊บเราก็
เออ
อ่าอ่าอ่า
เข้าเป็นตัวละครตัวนั้นเลยยิ่งบทที่มันดราม่าหรือมันเครียดมากๆเนี่ยเราจะแบกมันไว้ตั้งแต่เราอ่านบทอยู่แล้วแล้วตอนที่เราไปถ่ายทอดเนี่ยมันต้อง
อ่า
จริงใจ sincere ออกมาให้คุณผู้ชมได้เข้าใจถึงตัวละครที่เรากำลังสื่อออกไปครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เวลาเอ่อน้องตรีขับรถไปทำงานจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
โอ้ยหัวเราะทั้งวันพี่
สนุกนะ
สดใสกับมัน
บ้าแล้วตื่นมาก็แบบ
อมยิ้มนะ
บ้าง
พยายามบ้าแล้วคือดีใจอยากได้ไปเจอเพื่อนเหมือนได้ไปปลดปล่อยไป
เออ อ่าฮะ
สนามเด็กเล่นใหม่ดีกว่าพี่เพราะเราเติบโตมาแบบดราม่าอย่างที่ผมบอกพี่ตลอดเงี้ย
ถูก
แล้วเราพอเราไปสนามเด็กเล่นหนึ่งที่เราได้หัวเราะแบบนี้ได้ตะโกนแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะแสดงทุกๆคนได้ทำอะไรแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ยครับ
เหมือนได้ผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งใช่ อ่า อือฮึ
เฮ้ยทีมงานเราก็หานะพี่
ใช่ไหมมันเป็นแบบว่าเหมือนผู้กำกับใหม่ด้วยใช่ไหมลูก
เออพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋
จริงๆพี่ตุ๋ยเนี่ยเคย
พี่ตุ้ยก็
ยพี่ตุ๋ย
เคยอยู่ในช่องวันมาก่อนครับเคยเคยเกี่ยว
เคยเคยทำ อ๋อ
อ๋อ
กับเขียนบทเรื่องเกี่ยวกับเป็นต่อมาก่อนอะไร
อืม
อืมอืม
เงี้ยครับ
เหมือนพี่ตุ๋ยไปเป็นกับอีเดียมซิงป่ะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ครับใช่
ใช่
อ่
ครับ
ใช่ครับพี่ตุ๋ยครับ
นั่น
า
อีเลียมซิงครับ
แหละอย่างที่บอกเลยว่าน้องตีเนี่ยการจุดเริ่มต้นของการมาเป็นดาราของตีเนี่ย เริ่มจากร้านทำผมนะ อย่างหมอเหน่งนี่เริ่มมาจากคารากรถูกต้องไหมว่า
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะก็ใช่ก็ถือว่าใช่ได้ใช่ครับ
แบบปุ๊บคนก็แชร์รูปกันไปจนบางคนเขาก็เรียกเข้ามา
เปิดตัว
อย่างตีเนี่ยทำไมไปเริ่มที่ร้านทำผม
จริงๆมันไม่ไม่ใช่เริ่มจากตัวผมดีกว่าเริ่มจากคุณพ่อครับคุณพ่ออาจจะรู้จักกับรู้จักกับเจ้าของร้านแล้วพี่ผู้จัดการที่ดูแลตีอยู่คือพี่ต่อนทุกวันนี้ครับใช่ป้าต่อนเนี่ยครับไปตัดร้านนั้นพอดี
อืม ป้าตอนเนี่ย เออ อ๋
เออ
และตามภาษาคุณพ่อก็คงแบบมีลูกหน้าตาแบบนี้นะเออสนใจไหมฝากหน่อยอย่างนั้นประมาณ
อ
ชงชง
นั้นครับ
โอ้โหแล้วลูกหล่อด้วย
แล้วไปจับพลัดจับผลูก็กลายเข้ามาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็บอกแม่เป็นแฟนละคร
เรียบร้อย
Exact
โหยมากครับแม่ชอบดูละครมากๆตั้งแต่เด็กเราก็จะได้ซึมซับกับละครทุกประเภทตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
ฮะเพราะฉะนั้นจนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกของช่องวัน
ฮะ ครับผม
อีกหนึ่งคนบทนี้ก็ยังเป็นตำรวจขึมๆอีกอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหม
แต่ครั้งแรกที่รับบทตำรวจนะพี่มดเพราะว่า
อ๋อไม่เคยได้รับบทตำรวจ
ไม่เคยเลยครับผมแบบอ่าแล้วก็อีกบทบาทนึงคือตำรวจตัวนี้เขาจะมีความกวนๆอ่ะ
อ่า
character เขาอ่ะผมยังไม่เคยแบบนี้เลยส่วนใหญ่จะเป็นบทคล้ายๆแบบอย่างตีอย่างเงี้ยครับดราม่าคือดราม่าแบบจมแบบจมกองน้ำตาแบบลงไป คนนั้นคนนี้ตายกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นเลยของผมมัน
อืม
โอ้ยนั่งดูนั่งดูตีแล้วแบบ
เออไม่ใช่นั่งดูแกอยู่อีบ้าอีแจม
บทนี้
เธอหันหน้าไปมองแจม
เฮ้ย นี่จำผิดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
นี่จำผิดเหรอ
ไม่ก็ฉันมองฉันก็ต้องมอง
เฮ้ย
ไม่โอ้ยเห็นสายตา
แกแกกำลังตอบ
อันนี้คือสำรวจอาการเหรอหรือว่าอะไร
ความ โอ้โหภาคภูมิใจในตัวตีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
กำลังฟังนี่ไงไม่ใช่พี่มดเขาฟัง
นั่งดูแกนั่ง
รักเท่ากัน
อยู่เอ
ฟังแกอีบ้า
รักเท่ากันเนอ
อ
ขนาดฉันอยู่ข้างหลังเธอฉันยังรู้เลยว่าเธอหันหน้าไปมองแจมแต่ตาเธอแหละไปทางนี้
ะ อ๋อมีเลี้ยวมีเลี้ยวเหรอ
เธอทำตาเหนื่อยล้ามากนะ
อีบ้า
ตาเธอเหนื่อยล้านะ
ตากูอ่อนแรง อ่ะต่อลูกอาเชิญลูก
แซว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 
เป็นยังไง
ก็เป็น character ของตำรวจกวนๆครับที่รับบทคู่กับพี่เจ๋งคือพี่เจ๋งบิ๊กแอสแล้วก็
อืม
มาเจอกับอิงฟ้านี่แหละแล้วก็โอ้เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับอิงฟ้าแล้วก็คืออิงฟ้าเป็นคนที่ลุยมาก
อืม
อย่างที่แฟนคลับเขาบอกจริงๆคือเป็นพระเอกอีกคนนึง
อ่า ก็คืออิงฟ้า
ก็คือแมนแมนเลย
แมนแมน
ใช่เขาเขาลุยมากพวกเราตากแดดกันอย่างเงี้ยเขาก็ตากแบบลุยด้วยกันไปเลย
ไปด้วยกันได้
โอ้สุดจริงครับคนนี้
แล้วอิงฟ้าเรื่องนี้เป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงครับ
อ่าต้องหาคำตอบให้ได้
ต้องหาคำตอบให้ได้คือผมอ่ะเป็นตำรวจที่ต้องไปสืบคดีลักทรัพย์
อืม
แล้วเอาไปเอามามันกลายเป็นคดีฆาตกรรมเฉยเลยก็เลยไปเจอแก๊งของตีของพี่เหน่งไงครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบผมก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในไอ้ไอ้กวนที่แบบมันมีความเกรียนความฮาอยู่ในนั้นไปกับเขาเลย
อ่
เป็น
ครับ
ก็ฉันนั่งดูอ่ะดูแล้วคุณจะหยุดไม่ได้อย่างตัวเองดูเนี่ยดูตั้งแต่แรกเลยเอ้ยเริ่มแรกแบบอิงฟ้านั่งเข้าทรงอยู่ดีๆเอาเงินหาล้านไปถูกต้องไหม
า อ่า
แล้วอยู่ดีไปเที่ยวที่ปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งเห็นไหมฉันนั่งเป็นแฟนคลับ
จะเอาโห
อ่า
แก
เป็นไง อ่าปาร์ตี้แล้วไงต่อ
ไปปาร์ตี้ปุ๊บสรุปแล้วมีเพื่อนของไอ้อิงฟ้าคนหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า
เขาบอกอ่ะเป็นเด็กเอ็น
อ่า
ไอ้อิงฟ้าบอกว่า
แพรวาเป็น
แพรวาแพรวา
เออแพรวาเป็นเด็กเอ็นปรากฏว่าไอ้เด็กเอ็นน่ะตาย
เสียชีวิต
แล้วอยู่ดีๆเราก็คิดว่าตอนแรกมันก็หักมุมตลอดอยู่ดีๆก็เอ้าอิงฟ้าเป็นสิบแปดมงกุฎหลอกร่างทรงแต่ปรากฏเสือกคุยกับผีได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นป่ะฉันดูแกเชื่อฉันยัง
เพราะฉะนั้นแก๊งนี้ก็จะมีมีตรีมีหมอเหน่ง
คือถ้าเป็นแก๊งสี่คนจะมีผม
พลอยด้วย
มีหมอเหน่งมีพี่พลอยแล้วก็มีอาไทยครับที่เป็นแก๊งผู้ต้องสงสัยหลักๆ
อาไทย โอเค
ที่อยู่กับเอ่อศพคน
น้องแจงว่าเป็นตำรวจเข้าไปสืบ
ใช่ครับ ผมก็ไปเข้าไปแจมด้วย ซึ่งแบบโอ้โห ตอนแสดงด้วยกันคือต้องทำสมาธิเยอะ ๆ เลย เพราะแก๊งเขาคือไปกันสุดเลย ส่วนผมอะต้องตามสืบคดีอะไรนะพี่
ดูทุกคนดูแบบดูแบบไปเต็มที่อ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าของผมก็จะมีความฮาๆที่เป็นตะความความแบบฮาๆแบบหน้านิ่งอะตลกหน้านิ่งหน่อยอะ
อ่า
คือมันฮาด้วย situation ตรงนั้นอะด้วยสถานการณ์ตรงนั้นไปครับซึ่งมันก็เออมันก็กลมเกลียวกลมกลืนกันไปแล้วมันก็สนุกไปเลย บางครั้งก็มีหลุดๆไปกับพวกเขาเหมือนกันก็เล่นไปด้วยกันเลย
พอ turn มาเล่น comedy อ่ะ comedy มันต้องเชื่อมากๆ แล้วก็ใช้แรงมากๆอย่างเงี้ยหมอเหน่งเหนื่อยปะมันแบบมันแบบอ้ามันต้องแบบตะโกนเดี๋ยวมันต้องใช้แรง
หรือว่าเราชอบอยู่แล้ว
อะ
เอางี้ผมรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยไม่รู้จะได้เล่น comedy อีกไหม
ทำไม
เพราะฉะนั้นก็คืองัดทุกอย่างออกมาใส่ให้มันหมดไปเลย
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่ามันจะไม่ได้เล่นเพราะมันไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้บ่อย
ใช่แล้วก็แบบได้มาเล่นกับเพื่อนที่แบบปกติตีกับพี่พลอยอย่างเงี้ยคือจะแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เล่นเรื่องเดียวกันอยู่แล้วเพราะว่าต่างคนก็จะมีเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบมีโอกาสได้มาเล่นด้วยกันเราแบบเจอเพื่อนแล้วเราสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามันก็เลยมีความมันที่แบบเป็นมุกที่บางทีเราเล่นกันอยู่แล้วแล้วก็เติมลงไปแล้วก็แบบมีไอเดียอะไรขึ้นมาแล้วก็เติมเข้าไป
ใช่ใช่ที่เห็นเห็นในบทบางที dialogue บาง dialogue เนี่ยที่เห็นเป็นคำทรงคำสร้อยหรือต่างๆนานา มันเป็นพวกผมเอ่อเป็นแบบ
คิดกันเอง
improvise ขึ้นมา
improvise ขึ้นมา
คือคือตอนแรกเราถ่ายไปกะว่าถ่ายไปก่อนแล้วกะว่าเออเดี๋ยวพี่เขาคงไปตัดเนอะคงไปอะไรแล้วก็เล่นเล่นไป ไม่ตัดสักอันเลย
เอาหมดเลย
เอาหมดใส่ไปหมดเลย
พี่ตุ๋ยซื้อหมด
ใช่ครับ
แล้วพี่ตุ๋ยเขาจะเป็นอย่างงี้ฉันเคยทำงานกับเขาสมมติว่าพอเราปล่อยใจแล้วอย่างที่ตีบอกทุกคนบอกอย่างเงี้ยว่าเราแบบซื้อแบบขายไปแล้วเขาก็ซื้อ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเอาแบบซื้อแบบไปให้สุดๆกันอีกไหมเขามีแบบว่าขอให้ขอไปอีกไหมขอไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ให้มันสุด
อันนี้มีแต่แบบพอเหอะพี่ว่าพอแล้ว พอแล้วไม่ไม่เอาแล้ว
ตรงนั้นอย่า
พออยากใส่เลยมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แจมเองที่ผ่านมานอกจากเล่นละคร
ครับ
ต้องยอมรับงานโชว์ตัวทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมาก
ครับพี่มด
มันเป็นความฝันของเราเลยเนาะ
ด้วยครับผมเป็นนักดนตรีพี่มดผมอยากมีความแบบเออขึ้นไปอยู่บนบนเวที แล้วก็เล่นดนตรีให้ใครฟังร้องเพลงให้คนอื่นฟัง คือมันเป็นบรรยากาศที่ไม่อยากลงจากเวทีอะผมอยากดึงแบบคอนเสิร์ตนี้ให้อยู่นานๆทุกๆ ครั้งที่เวลาจัด fan meet หรือว่าคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยอือฮึ
ก็เลยไม่ลงเวทีไป
ไม่ลง
ใช่
เพราะว่า
สี่ชั่วโมง
เมื่อก่อนที่เราเคยสัมภาษณ์กันคืออาชีพครูสอนดนตรี
สอนดนตรีครับ
เป็นครูมาก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าดนตรีมันก็อยู่ในชีวิตเรามาตลอด
อยู่ตลอดครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังแบบพอมีเวลาผมก็จะจับมาเล่นก็จะจะมีห้องดนตรีที่บ้านเลยครับจะทำแยกไว้ต่างหากเป็นความฝันเราแบบเดินเข้าไปแล้วก็เออนั่งเล่นดนตรีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือสิ่งที่รักอีกแบบหนึ่ง
ใช่พี่
อ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าให้กลับมาฝากกับซีรีส์ที่ตอนนี้คนพูดถึงต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะคลายเครียดนะ ให้คุณดูดูได้ที่วันวันสามสิบเอ็ด
ครับผม
ครับผม
ทุกวันพุธพฤหัสกี่โมง
ครับผมสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งหรือถ้าสมมติคุณอยากจะไปเริ่มดูตั้งแต่ อี พี แรก วันนี้ oneD โหลดเข้าจอใหญ่ได้แล้วนะฮะ
ครับ
โหลดเข้าจอโทรศัพท์โทรทัศน์ของเราได้แล้วนะ
ครับผม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคุณไปดูได้
พูดเก่งนะ space ฉันเยอะแต่คุณเอาเข่าไปถูตีเยอะเลยล่ะ
อ่าอ๋อต้องมีแบบว่า skinship
skinship นิดนึงเขา
ที่บ้า
เข่าไง
ฆาตกรรมจำไม่ได้ เดี๋ยวช่วงหน้า
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เลยแต่ว่ามันไม่เงาวะดิ
ไม่เงา
อายคนเลยอ่ะ มาเลยมาเลยครับ
อ่ะแน่นอนนะในซีรีส์เรื่องนี้ทุกวันพุธพฤหัส
ครับ
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดตอนกี่โมงลูก
สอง
สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งไหนๆวันนี้สามหนุ่มมากันแล้ว ให้เริ่มฝากจากหมอเหน่งก่อนดีกว่าอ่ะ
ผม
ตอนนี้เข้มข้นอยู่เลยนะ
ใช่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ <coughs> กำลังสืบสวนกันอยู่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วใครเป็นคนฆ่าอะไรเงี้ยครับ
ก็มีผู้ต้องสงสัยคนใหม่
อยากให้ทุกไปดูใช่
ใช่
เพราะอาทิตย์ที่แล้วเป็นอาไทย
ครับ
ใช่
ถูกต้องไหมอาทิตย์ที่แล้วเป็นอาไทยไปแล้ว
ใช่แล้วก็
วันนี้เป็นพี่พลอย
วันนี้เป็นพี่พลอยใช่ต่อไปก็คิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
เป็นใคร
เป็นพี่แล้ว
คิวของ
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นใครเดี๋ยวดูแล้วกัน
ไม่รู้ แต่ว่าล่าสุดคือจากที่จบตอนที่แล้วก็คือ ผมโดนสักตูดมาโดยไม่รู้ตัว
<laughs>
ก็ต้องไปหาอีกว่าสักตูดทำไม
เฮ้ยน่าดูอะ
มีรอยสักมีรอยสัก
อะไร ใช่ใช่ก็มีรอยสักมาตอนที่แบบ
ว่าเป็นฆาตกรเขียนว่า murderer
คือเริ่มคลายปมคลายปม
มันมีทั้งหมดกี่ อี พี ครับ
แปด
แปดครับผม
แปดนะโอเค
อ่ะโอเค
ครับก็ฝากทุกคนให้ไปติดตามกันทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับอ่ะน้องตรีลูก
ก็ขอฝากซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับ จริงๆ พวกเราทีมงานทุกคนตั้งใจกันมาก ก็หวังว่าคนดูจะได้อะไรได้ข้อคิดแล้วก็ได้เสียงสนุกกับพวกเราด้วย แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับ ทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
และตำรวจวันนี้มาคนเดียว
ครับผม
อยากจะฝากอะไรฆาตกรรมจำไม่ได้
ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ผมฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับเป็นการพลิกบทบาทของหลายๆคนเลยแหละแล้วก็
เอาใจ ช่วยตามหาฆาตกร
เอาใจช่วยด้วยนะครับ ตามหาฆาตกรช่วยกันกับหมวดแดนนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนอยากให้ดูจริงๆการแสดงของทุกคนคือแบบสุดกันจริง ๆ นะครับเอ่อใครเครียดแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถรับชมได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ด้วยทางแอป oneD นะครับผมย้อนหลังจากละคร on จบปุ๊บก็จะลงในแอป oneD ทันทีเลย
น่าดู uncut อะเพราะว่าพวกนี้ก็ต้องปล่อยของกันเละเทะแน่
ใช่ครับ
วันนั้นเนาะ
นะ